คุณหมอคะ ครับ ว่าไงครับ ยาที่คุณหมอให้สามีฉันไปเมื่อวานนี้นะคะ ที่คุณหมอเขียนว่า เช้าเม็ด กลางวันเม็ด เย็นเม็ดนะฮะ พอดีบังเอิญว่าสามีฉันน่ะสายตาไม่ดี มันอ่านมอม้าเป็นยอยักษ์ค่ะ อีฉันเลยโดนเต็มๆค่ะ ทั้งวันเลย อ๋อ งั้นเดี๋ยวคุณหมอเขียนให้ใหม่ก็แล้วกันนะครับ เขียนตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ไม่ต้องค่ะ คือแค่อยากให้คุณหมอเพิ่มรอบก่อนนอนอีกสักรอบได้ไหมคะ นี่คุณ ทำไมวันนี้คุณมาทำงานสายฮะ โดบอส ก็ลุงข้างบ้านสิ แกทำตังแบงค์พันหล่นหายอ่ะ แล้วคุณก็เลยช่วยเขาหาอย่างนั้นเหรอ เปล่าหรอก ผมก็แค่ไปยืนเหยียบไว้ รอให้ลุงแกไปเท่านั้นแหละ ผมก็เลยต้องมาทำงานสายครับ คุณนายขา คุณนายต้องขึ้นเงินเดือนให้หนูด้วยค่ะ แกลองบอกเหตุผลมาสามข้อสิ ว่าทำไมฉันน่ะ ถึงต้องขึ้นเงินเดือนให้แก ข้อแรกบอกคะ หนูเฮ็ดกับข้าวแซ่บกว่าคุณนายเด้ใครบอกแกฮะ แต่คุณผู้ชายเพิ่นบอกอันเด้อุ๊ยตาย คุณผู้ชายแกพูดอย่างนั้นจริงๆเหรอ แล้วข้อที่สองล่ะ ข้อสองหนูรีดผ้าเรียบกว่าคุณนายอีก ใครบอกแกอีกอ่ะ อันนี้ก็คุณผู้ชายเพิ่นบอก เออ อันนี้ฉันก็ยอมรับอยู่หรอกว่าฉันรีดผ้าไม่เป็น แล้วข้อที่สามอ่ะ อันข้อสามนั่นบอกไอ้เรื่องบนเตียงน่ะ หนูก็เก่งกว่าคุณนายเด้จะบอกนะว่าคุณผู้ชายก็บอกแกอีกอ่ะ อ๋อบ่หรอกค่ะ อันนี้คุณผู้ชายเพิ่นบ่ได้บอก แต่บอกหมานคนขับรถน่ะมันบอกอีสันค่ะ สวัสดีครับ คุณลุงเป็นอะไรครับ คุณลุงก็เป็นเพื่อนบ้านหมอนั่นแหละ ผมหมายความว่าคุณลุงไม่สบายมีอาการเป็นยังไงบ้างครับ อ๋อผมสบายดีครับ ผมไม่ได้ป่วยเป็นอะไรหรอกครับ อ่ากวนละกวนละคุณลุง ไม่ป่วยแล้วจะมาหาหมอทำไมครับ ก็จะมาบอกหมอว่าตอนนี้ไฟกำลังไหม้บ้านคุณหมอแล้วครับ โอ้ยเบื่อเบื่อเบื่อฉันแต่งงานกับแกมานี่สามสิบปีแล้วแกมีแต่สั่ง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 ต่อไปเนี่ยฉันจะเลือกเองรู้ไหมฮะแกว่าไงนะแกกล้าหือเหรอก็เออสิวะต่อไปเนี่ยฉันจะเลือกเองว่าฉันจะซักผ้าจะล้างจานหรือว่าทำกับข้าวให้แกก่อนดีอะฮะ มีผู้ชายคนหนึ่งเว้ยเป็นลูกเศรษฐีนะ ก็มานั่งกินเหล้าเมาร้องไห้ฟูมฟายอยู่ เพื่อนเขาก็มาเห็นเขานะ เขาก็สงสัยแล้วก็เข้าไปถามแล้วก็ปลอบใจเพื่อนนะ บอกว่าเฮ้ยเพื่อน มานั่งร้องไห้ฟูมฟายอะไรอยู่ตรงเนี้ย ลูกเศรษฐีคนนั้นก็บอกว่า ผู้หญิงเขาไม่แต่งงานด้วยเขาไม่ยอมแต่ง เฮ้ยไอ้ห่า มึงอะทั้งหล่อทั้งรวยทำไมไม่บอกผู้หญิงไปล่ะว่ามึงอะ รวยแล้วพ่อเนี่ยมีเงินเป็นร้อยล้าน เออก็พ่อกูบอกนี่แหละเขาถึงได้ไปแต่งงานกับพ่อกู
นี่คุณ เมื่อวานนี้ผมโทรหาคุณ และเมียคุณก็บอกว่า กำลังทำกับข้าวให้เมียกินอยู่ แล้วทำไมทำเสร็จแล้วคุณไม่โทรหาผมฮะ
โอ้บอสครับเมื่อวานผมก็โทรกลับไปแล้วอ่ะแต่ภรรยาบอสเนี่ยบอกว่าบอสกำลังซักผ้าให้ภรรยาอยู่นะครับ คุณหมอครับ ช่วงนี้ผมรู้สึกเครียดมากเลยครับ
อืม
ผมมีปัญหาเรื่องครอบครัวครับ
มีปัญหาอะไรไหนลองเล่าให้คุณหมอฟังสิ
คือเมื่อหลายปีก่อนเนี่ย ผมได้แต่งงานกับแม่ม่ายคนหนึ่งซึ่งเธอก็มีลูกติดมีอายุยี่สิบปีนะครับต่อมา พ่อผม ก็ได้มาแต่งงานกับ ลูกสาวซึ่งเป็นลูกติดของเมียผมนะครับ
แล้วยังไงต่อครับ
ลูกสาวก็เลยกลายเป็นแม่เลี้ยงของผมพ่อผมก็กลับมาเป็นลูกเขยของผมแล้วอีกสองปีต่อมาเมียผมก็คลอดลูกให้ผมหนึ่งคนมันก็เป็นพี่น้องแม่เดียวกันกับแม่เลี้ยงของผมแล้วลูกผมก็เรียกผมว่าพ่อผมก็เรียกลูกผมว่าน้าชายต่อมาอีกลูกสาวของเมียผมเนี่ยมันก็มีลูกให้พ่อผมคนหนึ่งมันก็กลายมาเป็นน้องชายของผม
อืม อ่าอ่าละพอพอพอไม่ต้องเล่า
แต่มันต้องเรียกผมว่าคุณตา
อ่าละพอพอพอไม่ต้องเล่ากูเนี่ยจะประสาทแดกก่อน <laughs> ไปกลับกลับบ้านไปกลับไป
ที่ห้องน้ำสาธารณะแห่งหนึ่งนะครับ ได้เขียนอัตราค่าบริการห้องน้ำชายไว้ว่า ถ้าใครเล็ก ต้องจ่ายหนึ่งบาท แต่ถ้าใครใหญ่ ต้องจ่ายสิบบาท ปรากฏว่า ทุกคนที่ออกมาต่างก็จ่ายสิบบาททั้งนั้นนะครับไม่มีใครจ่ายบาทเดียวเลยนะครับ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเสียเงินกูไม่ว่าแต่เสียหน้าเนี่ยกูยอมไม่ได้จริงๆครับ ฉันไม่อยากพูดไม่อยากบ่นเลยนะ ฉันอยู่กับแกมาเนี่ยสามสิบปีแล้ว มีแต่แย่ลงแย่ลงทุกวัน ฉันต้องอดทนเท่าไหร่ รู้ไหม มันไม่มีเปลี่ยนแปลงอะไรเลย ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ ทำไม แกจะทำอะไรฉันเหรอ เปล่าหรอก ฉันอยากให้แกน่ะเปลี่ยนผงซักฟอกให้ฉันใหม่ เอาแบบที่มันถนอมมือหน่อย เผื่อฉันจะได้ซักผ้าให้แกไปอีกนานๆ
ฮัลโหล
ฮัลโหล มึงอยู่ไสเดี๋ยวนี้
อยู่วัด
มึงไปตายอย่างอยู่วัดเนี่ย
ก็มาบวชนะแม่
เอ้าแล้วมึงไปบวชแต่ยามใด
ห่วย ก็บวชได้สิบห้าพรรษาเลยดิ โอ
<laughs> โทษด้วยค่ะพระอาจารย์
้
หนูโทษผิดค่ะ
เจริญพรนะโยม เออเนี่ยที่รัก น้องกำลังคิดอะไรอยู่เหรอ
ก็คิดเหมือนกันกับพี่นั่นแหละค่ะ
เออ นี่น้องคิดจะฆ่าพี่เลยเหรอ
พี่จ๋า พี่จ๋า พี่กำลังนั่งคิดอะไรอยู่เหรอ
น้องจำได้ไหม วันนี้เมื่อยี่สิบปีที่แล้ว วันที่พี่ปีนขึ้นหาน้องและถูกพ่อจับได้
จำได้ค่ะ
พ่อบอกว่าเอกจะยอมติดคุกหรือว่าจะแต่งงานกับน้อง พี่ก็ตัดสินใจว่าจะแต่งงานกับน้อง
พี่ก็ตัดสินใจถูกต้องแล้วนี่คะ
แต่มาวันนี้ พี่คิดได้ ว่า ถ้าพี่ยอมติดคุกในวันนั้น วันนี้พี่ก็พ้นโทษแล้ว เออ
เป็นจังไดครับคุณหมอ ผมป่วยเป็นอย่างบ่ครับ
ผมเสียใจด้วยนะครับ คุณจะอยู่ได้อีกไม่นาน
ฮะ อิหยังครับ ผมใกล้สิตายแล้วบ่ครับ
อ๋อเปล่าหรอกครับ คลินิกผมจะปิดแล้วครับ
หลวงพ่อมีอาการยังไงบ้างครับ
อาตมาจำวัดไม่ได้
แล้วจะกลับวัดยังไงครับ
มารถวินมอเตอร์ไซค์นี่แหละกลับก็จะกลับรถวินมอเตอร์ไซค์
แล้ววินมอเตอร์ไซค์จำวัดได้เหรอครับ
วินมอเตอร์ไซค์จำวัดไม่ได้หรอกก็มีแต่พระนี่แหละที่จำวัดได้
ฮะ ก็ไหนบอกว่าจำวัดไม่ได้ไง
ที่ทางโรงเรียนเรียกคุณแม่มาพบเนี่ยก็เพราะว่าลูกของคุณแม่เนี่ยสร้างปัญหาให้กับโรงเรียนทุกวันเลยนะครับ
เรื่องนี้อีฉันทราบดีค่ะท่านผอ.แต่ว่า เวลาที่ลูกอีฉันสร้างปัญหาที่บ้าน อีฉันก็ไม่เคยเรียกผอ.ไปพบที่บ้านเลยนะคะ อันนี้นาย วันนี้เรามาเล่นทายปัญหากันดีกว่า ฉันจะถามนายว่าถามมาอะไรอยู่บนไอติมคางคกไง อ้าวคางคกอะไรจะอยู่บนไอติม
เคยได้ยินไงอ่ะขาคกขึ้นวอ
เวลา คุณไม่สบาย คุณทำยังไง ผมก็นอนสิครับ นอนพักผ่อนเยอะๆ แล้วทำไมไม่ไปหาหมอ ผมไม่ชอบหมอครับ ทำไมเหรอ ทำไมถึงไม่ชอบหมอ ก็ หมอทำให้ลุงผมตาย อ่ะ ตายยังไง ก็วันหนึ่งเนี่ย ลุงผมมีอาการ ปวดนะที่หน้าอก ก็เลยไปหาหมอ หมอก็เอาหูฟังจิ้มสองสามทีแล้วก็บอกลุงผมว่า ไม่เป็นอะไร นะแล้วก็ให้กลับบ้าน ลุงผมออกจากโรงพยาบาลมายังไม่ถึงสิบนาทีเลย ตายไปแล้ว ทำไมหัวใจวายนะเปล่าโดนรถชนตาย <laughs> แล้วเกี่ยวอะไรกับหมอเกี่ยวสิเพราะว่าคนที่ขับรถคือหมอชน <laughs> หากคุณลูกค้าสนใจเป็นรถรุ่นไหนดีครับ
ผมมาหารถรุ่น Honda Huawei ครับ
อ๋อ ทางร้านของเรามีแต่เป็น Honda Wave นี่ครับ
เฮ้อเวฟโกเวฟ ว่าแต่ว่าขายยังไงล่ะเนี่ย
อ๋อไม่ยากครับ เอาเงินมาก็เอารถไปครับ
ใช่ ผมหมายความว่าดาวเท่าไหร่เนี่ย
อ๋อ รุ่นนี้ไม่มีดาวครับ แต่ต้องมีคนค้ำนะครับ
ฮะ รถรุ่นนี้ไม่มีขาตั้งเหรอโอ้ถ้างั้นผมไม่ซื้อแล้ว
ตด คือเครื่องบ่งบอกถึงบุคลิกภาพของแต่ละบุคคล คนใจเย็นจะกลั้นตดไว้จนถึงจุดระเบิด คนไม่จริงใจตดแล้วหันไปมองเด็ก คนเจ้าเล่ห์ ตดพร้อมๆกับไอเบาๆ คนสุภาพจะขอโทษทั้งก่อนและหลังตด คนอำมหิตตดเงียบๆแต่เหม็นสุดๆ คนดีแต่พูดตดซะดังแต่ไม่มีกลิ่น คนเสมอต้นเสมอปลาย ตดสม่ำเสมอเป็นจังหวะ คนใจบุญตดเหนือลม คนมีเมตตาตดใต้ลม ฆาตกรตดในลิฟต์ ผู้ดี กลั้นไว้กลับไปตดที่บ้าน เลิกเหล้าเลิกเบียร์เมียก็รัก เลิกกิ๊กเลิกกักเมียรักใหญ่ เลิกพนันหวยมาเมียพอใจ เลิกหายใจเมื่อไหร่เมียชัยโย